นกน้อยอุไรพรประกาศขายคฤหาสน์ 70 ล้าน รักษาคู่ชีวิตและใช้หนี้ต่อลมหายใจให้วงเสียงอีสาน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 15 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 555 หมู่ 1 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านพักของนกน้อยอุไรพร หรือนางอุไรฉิมหลวงอายุ 64 ปี โดยเป็นบ้านสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดในพื้นที่4 ไร่เศษ โดยแม่นกน้อยเปิดใจว่าแต่งงานกับนายไมยกิจฉิมหลวง หรืออาวทิดหลอดเมื่อปี 2519 หรือ 45 ปี เท่ากับอายุวงเสียงอีสาน บ่มีลูกนำกัน อาวทิดหลอดป่วยหลายโรคทั้งความดัน เบาหวาน หัวใจและมะเร็ง นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ส่วนสาเหตุที่ไลฟ์สดประกาศขายบ้าน เพราะโดนภัยโควิด-19 ซึ่งรอบแรกยังทนได้ ยังมีการปรับโครงสร้างหนี้ พักชำระหนี้ และซ้อมการแสดงและลงทุน แต่พอโควิด-19 ระบาดรอบ 2 เฮ็ดให้งานแสดงถูกยกเลิก ซึ่งเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนยังมีคิวแสดง แต่พอต้นเดือนธันวาคม คิวถูกยกเลิกกว่า 100 คิว เสียหายกว่า 100 ล้านบาท เฮ็ดให้บ่มีเงินไปใช้หนี้ อีกทั้งสามีก็ป่วยหนัก จึงปรึกษากันและตัดสินใจประกาศขายบ้าน เพื่อนำเงินมารักษาสามีและต่อลมหายใจให้วงเสียงอีสาน อาณาจักรวงเสียงอีสานมีทั้งหมด 50 ไร่ แต่สำหรับบริเวณบ้านมีพื้นที่ 4 ไร่เศษ บ้านถูกสร้างมาประมาณ 13-14 ปี จากน้ำพักน้ำแรง จะขายในราคา 70 ล้าน เพื่อนำเงินไปรักษานายไมยกิจ ใช้หนี้ 30 ล้าน ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบ และนำไปต่อลมหายใจวงเสียงอีสาน ให้สืบสานวัฒนธรรมเป็นตำนานต่อไป ซึ่งหลังจากขายบ้านแล้วก็จะไปสร้างอยู่ในส่วนที่ดินที่เหลือ เพื่อขับเคลื่อนวงเสียงอีสาน ซึ่งมีลูกวงกว่า 300 ชีวิตให้เป็นตำนานต่อไป หลังจากไลฟ์สดขายบ้านทางเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร มีผู้สนใจติดต่อมาจำนวนหลาย มีแต่คนอยากจะซอย แต่ก็ยังตกลงราคากันบ่ได้ และมีแฟนคลับทั่วประเทศและต่างประเทศส่งกำลังใจมาให้ ส่วนลูกวงต่างกระตือรือร้นที่จะซอยกันประคับประคองวง จะอยู่เคียงข้างกับแม่นกน้อยบ่ไปไส และเพื่อนร่วมอาชีพคณะหมอลำก็จะร่วมกันซอยเหลือแม่นกน้อย ด้วยการไลฟ์สดทางเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร เป็นกลุ่มเปิด ซอยเหลือแม่นกน้อยโดยการปักหมุดเลขบัญชี เพื่อรับมาลัยออนไลน์จากแฟนคลับ ในวันที่ 19 ถึง 20 มกราคมนี้ ซึ่งจะมีศิลปินประกอบด้วย ฝนธนสุนทร ระเบียบวาทศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์ ศิลปินผู้ไทย สาวน้อยเพชรบ้านแพง สมจิตบ่อทอง
โควิดกลับเข้ามารอบสอง แสงสว่างปลายอุโมงค์ที่บอกลูกๆว่าเราจะฟื้น พ่อกับแม่สิประคับประคอง วงเสียงอีสานประคององค์กรของเฮาไปให้ตลอดรอดฝั่ง แผนงานไว้เหนือใต้ออกตก ใต้ก็วัดไอ้ไข่ จังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำท่วมก่อนค่ะว่างคิวเดินสายขึ้นเหนือค่ะเดินสายขึ้นเหนือโควิดเข้ามาที่เริ่มเดินไปที่พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรต้องม้วนเสื่อกลับมาจบอยู่ที่สามแยกบางบอนสมุทรสาครแถวสมุทรปราการซึ่งมีแรงงานต่างด้าวหลายแล้วก็อันนี้ไม่ได้โทษแรงงานต่างด้าวนะคะแต่ในความหมายคือประกาศเรื่องโควิดกระแสโควิดค่ะโดยวัดโกรกกรากคุณพ่อได้ออกมาเจ้าอาวาสหลวงพ่อสำริดค่ะได้ออกมาเว้ามาแถลงข่าวแถลงการคือกันว่างดจัดงานจัดงานไม่ได้เป็นมือสุดท้ายของทีมงานเสียงอีสานก็กลับอีสานกลับอีสานกำลังใจของพ่อหลอดแม่นกแล้วก็ลูกๆในครอบครัวเสียงอีสานคือเสียขวัญละค่ะเสียขวัญหลังจากนั้นก็ซ่อมเหตุการณ์มาเรื่อยๆค่ะซ่อมเหตุการณ์สถานการณ์มาเรื่อยๆก็โควิดแพร่กระจายออกไปทุกจังหวัดมีปัญหาค่ะแล้วก็เป็นคำแถลงจากคณะนายกรัฐมนตรีไม่ล็อกดาวน์แต่ก็ประกาศพรกฉุกเฉินความหวังของทีมงานเสียงอีสานและลูกๆก็คือปลายมกราก็น่าจะเริ่มได้แสดงค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้ชะตาชีวิตแล้วว่าสิ้นกุมภาแล้วก็ยังต้องมีลุ้นต่อไปว่าจะเปิดแสดงหรือได้ตกงานยาวค่ะกลับมาหอดบานตองหาลูกๆก็ยังต้องเป็นกองทัพเดินด้วยท้องรองานบางคนกลับบ่ได้คือบ่มีงานเหตุไปไม่ถูกไม่มีที่ไปค่ะไม่มีที่ไปต่อแบบนี้เลย อาการของคุณพ่อเนี่ย ก็เป็นมาเรื่อยๆ ค่ะ คือท่านมีเบาหวานอยู่แล้ว เบาหวานแล้วก็เมื่อ 4-5 ปีก่อน เป็นมะเร็งตัดม้ามทิ้งค่ะ ณ ช่วงที่ตกงานรอบสองนี้โควิดเนี่ย สองเท่ากะได้ปรับทุกข์กัน เรื่องนี้ในครอบครัวเสียงอีสานลูกๆ ไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่เว้ากันหยังคิดอะไร สิบริหารวง พากองทัพองค์กรย่างไปแบบใด ประคับประคองแบบใด หลังจากที่งานมี 100 กว่างาน 100 กว่าคิว รับงานมาเรื่อยๆ แต่ถูกปิด ถูกยกเลิก ถูกเลื่อนโดยโควิด เจ้าภาพกับบริหารจัดงานด้วยค่ะ ต่างคนก็ต่างออกมารับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อสังคม พ่อต้องหาหมอ พ่อต้องหาหมอ การแสดงเป็นทางเลือกสุดท้ายและทางรอดของทีมงานเสียงอีสาน สองสามคอนเสิร์ตที่ผ่านมานี่คือไม่สามารถไปจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งได้ ก็ขายบัตรออนไลน์ ขายบัตรผ่านออนไลน์ ส่งความคึดฮอดผ่านออนไลน์ เพื่อเป็นทางรอด ทางสุดท้ายคือทางรอด คือทางเนี้ย ที่จะได้เคลื่อนไหว ได้มีเม็ดเงินมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูก เลี้ยงองค์กร เพื่อชะลอยื้อลมหายใจของแต่ละคนในครอบครัวเสียงอีสาน ท่านก็บอกว่าถ้าท่านหาหมอ ก็เหมือนจะมาแย่งค่าใช้จ่ายอยู่ในครอบครัวเสียงอีสานเนี่ย ดึงลมหายใจไปจากลูก จากเมีย จากองค์กร แม่นกน้อยก็บอกว่า ตอนนี้อะ เฮาไลฟ์สด แม่ก็ร้องเพลง แล้วก็ปักหมุดบัญชี ปักหมุดบัญชีไว้เพื่อแฟนเพลง FC เพิ่นอยากซอย มีน้ำใจค่ะ ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ หมายเลขบัญชีซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอ เพราะว่าคุณพ่อนอนอยู่ห้อง ICU ค่ะ CCU ซึ่งห้ามเยี่ยม เพราะว่าเป็นห้องปลอดเชื้อ งานก็ไม่มี ลูกก็ต้องกินต้องใช้ในองค์กร มีค่าใช้จ่าย มวลหนี้สินอีก เพราะว่าโควิดเข้ามารอบนี้จึงเป็นเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสสำหรับแม่นกน้อย พ่อหลอด ครอบครัวเสียงอีสาน รวมทั้งครอบครัวอื่นๆด้วยค่ะ องค์กรอื่นเนาะ แต่ตอนนี้แม่เว้าฮอดว่าเสียงอีสานแม่นกน้อยเจออะไร เจออะไร แม่ตอบท่านว่า แม่จะไลฟ์สด เพื่อให้แฟนเพลงได้ส่งมาลัยออนไลน์ และได้มองย้อนผู้ที่เคียงคู่เคียงข้างกับแม่นกน้อย ท่านป่วยหนัก ต้องมีเงินมารักษา ต้องมีเงินมาเยียวยามารักษาค่ะ วันนี้ท่านน็อกคือฟุบไม่ไหว เล่าให้ท่านฟังว่าก่อนหน้านี้แม่จะไลฟ์สด ขอมาลัยออนไลน์ ขอมาลัยออนไลน์ ท่านบอกว่าไม่ พ่อไม่ไปหาหมอ พ่อบ่ไปหาหมอ ถ้าแม่เฮ็ดแบบนั้น แฟนเพลงแม่ FC แม่สิเข้ามาด่า มาตอบว่า มาดราม่า พ่อไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่มื้อนี้ท่านบ่ไหว ต้องได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ และอาการจึงหนัก อาการจึงหนัก ยื้อมา ยื้อลมหายใจด้วยความใจแข็งและแกร่งของท่าน มื้อนี้แม่นกน้อยต้องไลฟ์สด เพราะท่านนอนอยู่โรงพยาบาล ท่านบ่ฮู้ว่าแม่นกน้อยสิเว้าอีหยัง และก็ขออนุญาต FC แฟนเพลง ขึ้นหมายเลขบัญชีของแม่นกน้อย 5104431543 ไทยพาณิชย์ ชื่ออุไร ฉิมหลวง ค่ะ แล้วแต่น้ำจิตน้ำใจของพี่ของน้อง ขาขึ้นขาลง เป็นยุคของโควิด ณ ตอนนั้นพ่อเคยขอร้องให้แม่ยุบวง ขอร้องให้ยุบวงเสียงอีสาน แม่คิดบวกลบคูณหาร ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะยุบวง แฟนเพลง แฟนหมอลำ จ้างข้าม 3-4 ปี จึงไม่มีเหตุผลที่จะยุบวง แต่คุณพ่อใส่คำว่า ควรแขวนนวม และครองแชมป์อย่างสง่างาม ณ มื้อนี้ กับ FC บางท่านมองว่าเสียงอีสานขาลง แต่สภาวะเศรษฐกิจ โควิด อีกหลากหลายปัญหากับภาวะ ภาระ หนี้สะสม เสียทรัพย์กับเสียสินค่ะพี่น้อง เสียทรัพย์กับเสียสิน ในหลายชีวิตตอนนี้ ที่ยังอยู่นำแม่ บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ แต่ ตกงานจากเสียงอีสาน เสียงอีสานหมอลำบ่มีงานลำ บางคนบางท้าว บางนาง ก็อาจจะออกไปทำงานข้างนอก เพื่อ รอ เสียงอีสาน สิออกวง สิได้เดินคอนเสิร์ต ฉะนั้น นี่เป็นคำแถลงและประกาศจากแม่นกน้อย ไม่ได้ตัดสินใจ พูดโดยพลการ ปรึกษากับคุณพ่อแล้ว ว่าเรายอม ขายบ้านตองห้า เฮายอมขายบ้านตองห้า เพื่อเอามา รักษา สืบเสียงอีสาน และ มีส่วนต่างลูกๆหลานๆ สิได้ต่อลมหายใจ เพื่อรักษาลมหายใจของคุณพ่อด้วย จริงแล้วถ้าใครจะซื้อทั้งหมด ก็ขาย ถ้าใครจะซื้อทั้งหมด แต่ความตั้งใจจริงๆแล้วคือ บ้านตองห้าหลังเนี้ยบริเวณเนี้ย
4 ไร่กว่า
4 ไร่ 4 ไร่เศษ 4 ไร่กว่าเนี่ยคือเป็นหัวใจของเรา เป็นหัวใจบ้านเลขที่ตองห้ากับสัญญามหาชนก็คือกับคู่ต้องคู่กับเสียงอีสาน แต่ตอนนี้ที่ ท่านอยากทำคือ ขายบ้านตองห้าเพื่อ จรรโลงวัฒนธรรมหมอลำเสียงอีสานต้องบ่ยุบ ต้องยังคงอยู่ ค่ะ คือถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่มีทุนที่จะมาขับเคลื่อนต่อ ที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 50 ไร่ ค่ะ ประมาณ 50 ไร่
ถ้าขายหมดคุณแม่คิดไว้ประมาณเท่าไหร่คิดไว้
คุณแม่ คือคุณพ่อบอกว่า สัก 120 ล้าน ค่ะ ในส่วนบ้านหลังนี้ค่ะ เพิ่นจะมีรั้วรอบขอบชิดใน อาณาเขตของเพิ่น เฉพาะ บ้านหลังนี้ก็ 4 ไร่กว่า 4 ไร่กว่าค่ะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าในเวิ้งของบริเวณ ค่ะ
ราคาแม่คุณแม่ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
<laughs> คุณแม่บ่ฮู้ค่ะ แต่บ้านหลังนี้สร้าง เพราะว่าเป็นบ้านไม้เนาะ คฤหาสน์ซะ ค่ะ สร้างน่ะ100 กว่าล้าน100 กว่าล้าน ก็คุณพ่อบอกว่าก็คุยได้ คุยกันจนซื้อได้อะ
ในใจเราคิดว่าเราอยากได้ราคาเท่าไหร่ครับ
ในใจแม่ว่า70 ล้านค่ะ
บ้านหลังนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
สร้างเสร็จแล้วเสร็จก็พ.ศ. 2550ค่ะ 13-14 ปี เงินที่ได้มาเนี่ย แม่ก็จะรักษาคุณพ่อดูแลท่าน เพราะว่าด้วยน้ำพักน้ำแรง ท่านเคียงคู่เคียงข้างแม่มากับลูกๆ ทีมงานเสียงอีสานค่ะ แล้วก็ใช้หนี้มวลหนี้สินที่เป็นหนี้สะสม เราได้จากท่านมาก็ต้องคืนท่านนะในส่วนนี้ก็คือหนี้ในระบบนอกระบบแล้วก็เรียกว่าผู้ที่มาร่วมลงทุนคือหุ้นส่วนค่ะ คือหุ้นส่วน
ได้ลงทุนอะไรไปครับ
มีหนี้ประมาณ30 ล้านค่ะ
แล้วพอเราค่าได้เงินจำนวนนี้ใช้หนี้ใช้แล้วเงินที่เหลือเราคิดว่าเราจะยังดำเนินการวงเหมือนเดิมไหมครับ
ดำเนินการวงเหมือนเดิมค่ะที่ท่านตัดสินใจก็คือท่านไม่อยากให้ยุบวงเพื่อแลกกับวงเสียงอีสานกับลูกๆในครอบครัวในองค์กรที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนได้ค่ะ
ตอนนี้คุยกับลูกๆว่ายังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้คุยกับลูกๆลูกๆไม่รู้เลยว่านี่เป็นเรื่องช็อกทั้งวงการช็อกทั้งครอบครัวเสียงอีสานค่ะ ที่แม่ออกมาแถลงข่าวก็คือเว้ากับปรึกษากันกับพ่อหลอดสองคนค่ะสองคนเท่านั้นเอง ลูกก็เพิ่งรู้ที่ข่าวออกตอนที่แม่ไลฟ์สด
ก่อนครับ
ลูกๆตอนนี้ที่อยู่ก็คือหลังจากที่กลับบ้านไปเฮ็ดธุรกิจหรือถูกกักตัวที่ก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าเสียงอีสานจะไปยังไง แต่ตอนนี้หลังจากที่แม่แถลงข่าวและมีข่าวออกมาว่า พ่อแม่ยอมขายบ้านหลังนี้ เพื่อขับเคลื่อนเสียงอีสานต่อไป ทุกคนก็แจ้งเจตนาวัตถุประสงค์คือทุกคนต้องตั้งใจว่าต้องกลับมาอยู่เคียงข้างพ่อกับแม่ เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของคนอีสาน <coughs> โควิดรอบแรกก็ยังทนมาละค่ะยังทนมาแล้วมองออกแล้วว่าโควิดรอบแรกเนี่ยคือจะมีทั้งโครงการปรับโครงสร้างหนี้โครงการพักชำระหนี้ให้เราค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ ขยับซ้อมมีความหวังว่าได้แสดง เริ่มเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเทศกาลของ การแสดงของหมอลำดนตรีหมอลำค่ะ เราได้เปิด การแสดงคือ ตุลาพฤศจิกาต้นเดือนธันวาเริ่มกระทบและขยับไม่ได้แล้วโควิดมา รอบสองค่ะโควิดมารอบสองงานของเราเนี่ย งานของแม่ของเสียงอีสานก็100 กว่าคิวอะ100 กว่าคิว กับเจ้าภาพก็กล้าจัดงานค่ะกล้าจัดงานแล้วก็มีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหุ้นส่วนอย่างเงี้ยที่วางคิวไว้เหนือใต้ออกตก พอโควิดเข้ามาก็ งานก็ยกเลิกเลื่อนไปเป็นปี66
ค่าเสียหายสำหรับเราประมาณเท่าไหร่
เงินหาย
เอาฤดูงานนี้ที่มองเห็นคือพอเรามีงานเราก็กล้าที่จะลงทุนค่ะ งาน100 กว่างานนี่ก็100 กว่าล้าน ค่ะ100 กว่าล้าน จับนี่ชนนั่นจับแพะชนแกะไปเจ้านี้เจ้านี้มากนอกระบบด้วยในระบบด้วยค่ะ
คุณแม่ย้อนกลับไปเรื่องของคุณพ่อ เพิ่นป่วยเป็นอะไรแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
2 4 4 5 ปีที่ผ่านมานี่คุณพ่อเพิ่น เป็น มะเร็ง ทั้งม้ามต้องตัดม้ามทิ้งแล้วก็ มีตับ ค่ะ ตับอ่อนล้า แล้วก็โรคหัวใจค่ะ แล้วก็ปอดตอนนี้ เบาหวานความดันรวมกันรุมมาค่ะที่ได้รุมมากขนาดนี้คือช่วงโควิดรอบสองเนี่ย ท่านเสียขวัญ ค่ะเหมือนกับเสียกำลังใจนะคะ เราเหมือนมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วเราจะฟื้นได้อย่างเงี้ยและณตอนเนี้ย ก็รู้แล้วว่า ชะตากรรมดีกว่าเนาะชะตาเดียวกันทั้งโลกแหละค่ะทั้งโลก ต้องตกงานยาวอย่างแน่นอนปีนี้ไม่น่าจะได้ขยับด้วยทั้งปี ค่ะปีนี้ เราตอนแรกเขามีความหวังว่า มกราหรือต้นกุมภาเราได้ขยับแน่ๆค่ะแต่ตอนนี้พอต่อพรกฉุกเฉินก็รู้แล้วว่า ไม่ได้ไปแน่นอนเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยไม่กล้าจัด ลองแล้วว่า มีงานที่เราไปจัด ค่ะ แต่คนจิตตก ไม่กล้าออกนอกบ้านกลัวโควิด
คุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังถ้าเราได้ขายบ้านไปแล้วแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
ในส่วนของบ้าน ถ้าเราขายบ้านหลังนี้ จะมีรั้วรอบขอบชิดเป็นเฉพาะบ้านตองห้าหลังนี้แต่ในส่วนที่เป็นเวิ้งเข้าไปข้างหลัง ก็ยังเป็นส่วนที่เราอยู่ได้ คือ ถ้าไม่มีใครซื้อทั้งหมด ค่ะถ้าซื้อทั้งหมดเราเองก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ เพื่อสร้างอาณาจักรใหม่ให้แม่เว้าจังซี่ซะค่ะ
มีคนติดต่อมาหรือยังครับคุณแม่หลังจาก
มีคนติดต่อเยอะมาก
ครับ
ค่ะทั้งในทุนในหน้า ค่ะจน
ได้แล้วได้ราคาไหมครับ
ยังค่ะ ยังค่ะยังคุยกันบ่จบมีคนติดต่อมาเยอะมากเฮาก็บ่ฮู้ว่าใครตัวจริงตัวปลอมเนาะค่ะก็มีแต่คนอยากช่วยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะแรงใจเยอะมาก จากเมื่อวานนี้ที่คุณพ่อแบบคือคิดว่าท่านไม่รอดอ่ะ ค่ะที่แม่ออกมาไลฟ์อ่ะ ก็รอแค่ว่า จะ ปอดติดเชื้อจะเจาะคอจะช่วยหายใจจะอะไรยังไงรอลุ้นค่ะ ก็แม่ก็รายงานทันตลอดว่าตอนนี้แรงใจจากแฟนเพลงจาก FC จากทั่วสารทิศจากเมืองนอกที่ได้ดูคือไลฟ์สดก็ ทั่วโลก ค่ะก็ใน อาชีพวงการของเขานี่ก็หมอลำทุกคณะเพราะว่าแม่ก็คือประธาน ชมรมภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่องต่อกลอนแห่งภาคอีสาน ค่ะ ทุกคนทุกคณะ ก็พร้อมวันที่19พร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะเป็นกำลังไม่ทอดทิ้งค่ะ วันที่19แล้วก็วันที่20ที่จะถึงเนี้ย ในส่วนของหมอลำศิลปิน แทบทุกคณะค่ะ ก็ แสดงพลังแล้วว่าจะจัดคอนเสิร์ต เป็นมินิเพื่อความอยู่รอดที่บ้านตองห้า ค่ะก็จะขอ ให้แฟนเพลง FC ที่เราเคยมอบความสุขสร้างผลงานค่ะให้ท่านได้รับความสุขได้ผ่อนคลายเนี่ย ค่ะอันนี้คือที่จัดเนี่ยเป็นการ
แก้ปัญหา
ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตให้คนเข้าดู ค่ะเพราะจัดไม่ได้แม่ขออนุญาตแล้ว แม่เคยขอแล้วว่าขอสัก200คนอย่างเงี้ยได้ไหมจะเว้นระยะห่าง ค่ะคือตอนนี้จัดไม่ได้ แต่ที่จะจัดนี่คือให้หมายเลขบัญชีฝากหมายเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินช่วยแล้วแต่คนละ5 บาท10 บาทอันนี้แล้วแต่พลังแล้วแต่ใคร จะเมตตาจะช่วยเป็นการไลฟ์สด ไม่ได้ขายบัตร ปกติถ้าเราแสดงไลฟ์สดก็ขายบัตรให้ชมผ่านออนไลน์แต่ตอนนี้จะให้ดูในกลุ่มเปิด เป็นพลังขอพลังของแฟนเสียงอีสานของผู้ฮักวัฒนธรรมอัปเดตอาการพ่อหลอดตอนนี้ก็ ไม่ติดเชื้อ ค่ะไม่ติดเชื้อ ดีขึ้นกำลังใจดี
ตอนนี้ทางในห้างทางท็อปไลน์ เพิ่นติดต่อมาว่าไงมั่งไหมครับ
บ่ค่อยยังไม่ได้ข่าวเนี้ยคือในห้างก็เพิ่งเห็นหน้าเฟซหน้าเพจก็เพิ่งได้ถามข่าวกัน ค่ะยืนยันคือ วัตถุประสงค์ของคุณพ่อคือขายบ้านตองห้าเพื่อให้วงเสียงอีสานได้ขับเคลื่อนได้ แล้วในส่วนที่จะขายเฉพาะบ้านหลังนี้กับบริเวณ4 ไร่กว่าเนี่ยเพราะว่าอีกเวิ้งข้างหลังข้างๆกันเนี่ยเรายังต้องทำเป็นศูนย์วัฒนธรรมศูนย์เรียนรู้ทำแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เป็นบ้านพักเป็นโฮมสเตย์ตลาด อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นคอมเพล็กซ์อยู่ข้างในนี้เลย
ที่ให้ลูกหลานได้ทำมาหากิน ค่ะค่ะค่ะได้ครบวงจรเป็นเหมือนอีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ใช่ใช่ค่ะ
คอมเพล็กซ์หมอลำไปเลย
ตอนนี้พลังแข็งแห้งหลายแข็งแห้งค่ะพลังของลูกๆซึ่ง เจอโควิดเนี่ยพลังล้าพอคุณพ่อคุณแม่ออกมาไลฟ์สดแล้วก็รู้ว่าพ่อแม่ตัดสินใจที่จะยังต้องอุ้มเสียงอีสานหรือวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อลูกๆทุกคนมีพลังค่ะมีพลังมีกำลังใจ ค่ะ